ครับขณะนี้ ก็จะได้เวลา นะครับ ในคณะกรรมการได้นำเป็น ภาชนะนะครับ พระพุทธเจ้านะครับที่ประกอบพิธีนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่าน ได้ร่วมนะครับทำบุญนะครับ ร่วมก่อร่วมสร้างเป็นการสร้างกำลังก่อสร้างศาลาหลังใหม่ ของ วัดป่าดงปอ
ครับก็พี่น้องเข้าเสร็จภารกิจนะครับลงทางแล้วครับก็เรียนเชิญนะครับมาทาง เก้าอี้ทางทิศทิศเหนือนะครับเนาะ เพราะว่าทาง นะครับเนาะ หลังจากเสร็จภารกิจทางโรงทานแล้วนะครับก็ขอ กราบเรียนนะครับเพื่อที่จะ กับกราบเรียนทาง คณะกรรมการนะครับที่ได้รับมอบหมายกับซอยกัน นะครับ ตั้งแต่เกิดมาเขาจะมีงานนี้นะครับเป็นงานแรกนะครับที่มา ว่างศิลาฤกษ์นะครับนอกนอกนั้นก็เป็นพิธีการปกติ นะครับ ขุดนำบอกอศาลานะครับได้บุญหลายซอยกันนะครับบริวารที่วัด ได้ก็แล้วแต่นะครับนายกนายกาเข้าก็ซอยกันทุกทุกวัดนะครับ มีหนังสือแจ้งมา จังหวัด นะครับที่เป็นปราชญ์ นะครับบุคลากรที่หาได้ยากนะครับ เออเดี๋ยวนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เข้ากับ ลดหน่อยถอยลงนะครับเนาะ ตามที่ได้มาเหตุงานหรือว่างานนี่ก็อยู่มาหลายปีแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เคยเห็นนะครับเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญตาของพี่น้องนะครับเนาะได้มา อนุโมทนาสาธุนะครับพอปัจจัยแล้วก็ได้มาทำพิธีนะครับเพื่อที่จะได้ไป เว้าให้ลูกให้หลานฟังว่าเออโน่นนั่นนี่ยังก็ได้เฮ็ดอยู่ เป็น
ครับต่อดอกไม้ก็เรียนเชิญนะครับหลังจากนั้นต่อไป ก็จะเป็นพิธีนะครับ ทางสงฆ์นะครับ จะเป็นพิธี ถวายสังฆทานนะครับพิธีถวายภัตตาหารนะครับในส่วนตอนเช้านี้ หลังจากนั้นก็คงจะ หลังจากที่พระอาจารย์ไป ได้รับอาหารนะครับส่วนหนึ่งจะประกอบพิธีภาพนะครับ เป็นลำดับต่อไป เพราะว่าระยะเวลานะครับหรือว่า ตอนนี้ก็ เกือบเวลาแปดนาฬิกาแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่มาร่วม
วัดคอนวัดทุ่งน้อยอีกนะครับเพิ่งอพยพมานะครับมาเป็น วัดพี่น้องก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นนะครับเนาะ เนาะที่มาบูรณะซอยกัน นะครับทางญาติโยกไทยยีกาทางทุ่งหว่าแน่ทุ่งคุณใหญ่น้องจานน้องแก่ล่ะก็ทุ่งคุณน้อยไปนะครับบ่ให้ห่างให้หายนะครับวัดก็คือถ้าวัด เอ่อบ่มีวัดนะครับพี่น้องก็จักสิไปเพิ่งไผนะครับ คิดเอ่อบ่ออก
ครับสำหรับญาติพี่น้องตอนนี้ก็ ว่างไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ คงจะ ยุติไปสักครู่นะครับเราจะประกอบพิธีนะครับทางด้านศาสนาเนาะนะครับ กับจึงมณีคณะญาติธรรมนะครับนำโดยคุณแม่ไล่ จากทาง กลุ่มวัดพระธาตุหนองบัวพร้อมขอขอบพระคุณนะครับคณะของคุณแม่ไล่จากทางวัดพระธาตุหนองบัวนะครับที่เพื่อนได้ มาร่วมนะครับและก็นำปัจจัยเข้ามานะครับเพื่อก่อสร้างเพื่อบูรณะ กับหลังจากเสร็จตรงนี้แล้วก็เรียนเชิญนะครับเข้าตอกดอกไม้ ก็ขอยุติไปก่อนนะครับเพราะว่าพี่น้องเข้ากาหลายแล้วเนอกส่วนหนึ่ง
ครับก็ขอกราบเรียนทายกทายิกาของวัดป่าดงปอนะครับมาทำพิธีถวาย เริ่มต้นเป็นทันทีเริ่มที่ห้องเริ่มต้นเป็นทันทีอ้อมมาที่เลยนะครับเริ่มใหม่เริ่มเป็นเพชรรักกันได้เพื่อจะดูสอนให้ให้ดู นะครับเริ่มเป็นที่ครับ ด้านท้ายมือเข้าแล้วก็อ้อมไปหุ่นนะครับนอกผู้ใดที่ยังไม่ได้คุย ก็ ก็เรียนเชิญนะครับเด้อ ครับครับอ้อมไปทั้งใต้มืออ้อมไปทั้งที่นะครับอ้อมไปเลยครับ
นะครับพิธีพราหมณ์เพิ่นเจริญนะครับ ซึ่งเวลาตอนนี้ก็ เริ่มขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับ เรียนเชิญพี่น้องนะครับที่เข้ามาร่วมนะครับในพระนางยังเป็นอยู่ประมาณบ่เกิน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะประกอบพิธีพราหมณ์นะครับ เรียนเชิญนะครับผม หลังจากที่เสร็จสิ้นในพิธีส่วนจังหวัดนะครับได้นำเรียนเป็นพิธีกรอีกสองท่านมารับช่วงต่อ ในช่วงของพิธีการประกอบ พิธีวางศิลาฤกษ์นะครับทำความเข้าใจกับพี่น้องนะครับ เวลาคูณนะครับ มาหนุนมาเกลือมากูล นะครับสิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ กับในหน่วยงานราชการที่เดินทางเข้ามาแล้วนะครับขอท่านได้ ขึ้นมานั่งนะครับนั่งเต้นเก้าอี้รับรองนะครับในส่วนของ ทางท่านประธานในพิธีนะครับขอเรียนเชิญทางหัวหน้าส่วนราชการ นะครับ เป็นทางตอนที่เห็นมากกับเป็น ทางนายกนะครับเทศมนตรีเทศบาลเมืองเจระแม
ตะคีโลนะครับวัด เขาเจริญธรรมนะครับเป็นประธานทอด นะครับเนาะสำหรับพี่น้องเฮาผู้ อยากเป็นเจ้าภาพหา ถุงหกถุงทิพถุงหยังก็แล้วแต่นะครับได้เบิดนะครับเนาะ ทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็อยากนำเรียน ผู้มีศรัทธานะครับเนาะ ซอยกันผู้ละถุงสองถุงนะครับเนาะในเดือน ในวันที่สิบนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะอันนี้เพิ่นแจ้งมา ครับจังใดก็ขอฝากญาติโยมเฮานะครับเนาะไก่มือไก่เว้นก็ อยากให้มาซอยกัน ครับก็ขึ้นที่เบิดละเนอพี่น้องเหลือจากกติเป็นพิธีทางภาคได้บ้างนะครับพี่น้องผู้ว่านี่ก็ขอ นำเรียนเนาะเพื่อกระชับเวลานำนะครับเวลานะครับเนาะ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแจระแม ท่านรักษาการกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้นำชุมชน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ที่ได้ยินเสียงอยู่นี่ก็คือเสียงวรศิษฐ์กันที่นั่นนะครับลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสสอุบลราชธานีเขตหนึ่ง ขออนุญาต ว่าเรื่องให้ฟังครับ หมู่บ้านผมกำลังสิขึ้นเครื่อง ประมาณสองทุ่ม นายกเศรษฐาทวีสิน โทรมาหาท่านรัฐมนตรีซอยเกรียงกันเนียนนะครับ ว่าวันนี้ให้เขา พบด่วน มันก็เลยขออนุญาตพี่น้องครับ ท่านรัฐมนตรีซอยเกรียงกันเนียนของเรา วันนี้บ่ได้มากครับ ขออนุญาตกราบว่าขอโทษพ่อแม่พี่น้องบ้านเท่านั้น ซึ่งวันนี้เขามีเราที่นี่ติดภารกิจด่วนซึ่งจะไป เดินทางไปพบปะพี่น้องประชาชน หลายจังหวัดครับอยู่ภาคเหนือนะครับก็เลยกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาว่า มื้อนี้สิขออนุญาต เป็นสสวรชิต กับนายกการกันที่นั่นนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเฮาสิมาร่วมงานแทนนะครับ กราบขอโทษพี่น้องไปนำหน้าที่นำนะครับโอกาสหน้าครับสิบ่ให้พลาดทั้งสี่เทื่อครับขอบคุณครับ
ของดองอีกมากมายเนาะ
ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็ได้จัดเตรียม ทุกอย่างนะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับ อีกสักครู่ มานะครับต้อง ขออภัยนะครับ พิธี กำหนด วางศิลาฤกษ์นะครับให้พิธีกรจากทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ นะครับ ซึ่งท่านนายกนะครับนายกการกัญญานะครับท่านได้จัดพิธีกร นะครับ ให้มาดำเนินนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ นายอาจกันทีนันนะครับท่านนายกอบจ พราหมณ์แล้วก็จะเริ่ม ขณะนี้พร้อมแล้ว
มาหาครูบาอาจารย์ทั้งที่มาใกล้ๆเนี่ย อยู่ไกลโพดว่าไม่เห็นการ เออจะอยู่บ้านไหนจะบ้านไหนมาใกล้ๆแล้วมาทั้งนี้ อ่าหลวงปู่มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์จะเห็นหน้าพี่น้องเมืองเพชรบูรณ์เพชร เมืองอุบล โอ้ยอยู่ทั้งหลังก็มีไม่เห็นเว้ย เขามาทั้งหน้าพี่เด้อ มาทั้งนี้ทั้งนี้ บ้านหลังที่ขาล่าง เจ้าเจ้าว่าที่มาใจเนาะ ต่อยกันกูคนละที่ ต่อยกูไปเลยว่า อ่า เบียร์หาหาเงินหาเนื้อ ผู้ทองที่ไม่ได้เพราะ ไม่ได้ อะไร
เต็มอิ่มเลย เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเขาจัดไฟเดี๋ยวไปเสียบมันเลยไม่ประมาณ ฮ้อนฮ้อนเดือดแล้วค่ะ เดือด ว่า ขายดีขายดีส้มตำ
วัด วิวัฒน์ของคุณ พร้อมครอบครัวนี่ก็ห้าสิบสอบนะครับเนาะ ห้ากระสอบนะครับท่านสอทอเทหนึ่งร้อยสอบ แล้วก็คุณ
เลือกทีมนี้ทีมนี้เขาจะมาย่างไปทางไหนจะไปโค้ง
เม นี่สว่างสิบสอบนะครับเนาะ
สิบหก สิบหกกับแพ้ทีมนี้สิบหกก็จะไป
เม เยาวลักษณ์ยี่สิบกระสอบ
ฮอดสิบหกสี่ฮอดใส่นี่ เออสิบหกไม่เราเริ่มจากตัวนี้
เมเทียบนี่
นี่เริ่มหนึ่งหนึ่งตัวนี้
และทีมนะครับยี่สิบกระสอบ
สี่ห้าสิบหกตัวไหนใช่ก็สิอยู่นี่นะ เฮ้ยอยู่อยู่โลกนั่น เป็น
แล้วก็คุณแม่เซียนนะครับ
สิบหก สิบห้าสิบสามสิบสี่สิบสาม
พร้อมครอบครัว ห้ากระสอบสิบกระสอบแล้วก็แม่ค่ำ
สิบสี่สิบสาม
พร้อมครอบครัวยี่สิบกระ
ไม่ก็ไม่ท่องแต่ว่าผู้ยังไปคือแข็งเถอะ เนาะเข้าใจเนาะฉะนั้นแล้วตรงนี้เขาโค้งลงจังน้อยครูบาอาจารย์เพิ่นเพิ่นอยู่ทั้งข้างเขาน่ะ
โอ้
ขันเขาโค้งลง
ครับครับผมยังมันมีภาษาอังกฤษนะผมเลยแปลบ่ได้
อ่าทั้งนั้นเขาก็โค้งลงเพราะว่า มันก็สิคือผู้เฒ่าผู้แก่ กันเขาโค้งลงมันก็เหมาะสม
อ่าคุณแม่พุทธนีนะครับ
ดีกว่า
มาของวัดป่าดงปอนะครับให้ท่านประธานและก็แขกผู้มีเกียรติได้รับทราบเป็นลำดับต่อไป ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ท่านราชกันตินันนะครับ ของคณะ ก็ได้เดินทางมาถึงในบริเวณ มณฑลพิธีประกอบ พิธีวางศิลาฤกษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านการกันตินัน ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญครับ หลังจากนั้นจะได้ ให้ท่าน
เออทำพิธีทางศาสนา
แถวแปดแถวแปด แถวแปด ตัวนี้เอง รักษาสิบหกสิบหก
ครับต่อไปก็เป็น ภาพประกอบพิธีทางศาสนา ไหว้พระเด้อมาพร้อมกันด้วย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาอาราธนาศีลหาพร้อมๆกันเด้อ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา อาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิทิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
กับพิธี ทางด้านศาสนาไหว้พระ รับศีล ก็เสร็จสิ้นลง ครับก็ ยังมีเหรียญนะครับหลังจาก รับของที่ระลึกไปแล้วยังมีเหรียญเพิ่มมาอีกส่วนหนึ่ง เรียนให้ พี่น้องนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับมารับเหรียญได้
เอานี่เอานี่ให้เด้อ อ่ะเอามาเอามาให้แม่เลย